แล้วนะครับได้มาเลยคลิปมาอ้ว
มันไม่มั่วบอกมัน
ครับ
เดียวเองนะ
ตัวไหนเป็นที่หนึ่งนะครับ เจ้าโคกหรือว่ามองเลยะ
เบอร์ทิปมันเบอร์ทิปมัน เบอร์ทิปเลย
ทิปจับเบอร์ทิปครับตัวที่ทิปก็เคย ตัวนี้ไอ้กลงไอ้กลงที่ว่าเป็นนกกันไหมอ่ะ
ปลายบอสดูปลายบอสดูเบอร์ทิปนั้นก็เคยจับไปกัน
ครับผมขึ้นวัว
ขึ้นมากว่านี้เลย
โอเค
อ๋อออกอะไรกันเชย โอ้ลมพัดเจ๊ใต้
มาเหล็กทิปมันมาเหล็กทิปมันอยู่ไหน
กันเชยกันเชย
กันเจ้ย ยา
นั่นไม่ยานะนับ
ก็ไปตัวเล็กมัน
นั่น ตัวเล็กมัน
เหมือนกันเลยนะ ตัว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 กลงไหนนะบาวีครับ
รับตัวเล็ก
เอาคัดจริงกับคัดจริง เล่กับเล่
อ๋อ
ปล่อยนู่นตัวเล็ก
ครับ เรียบอยู่กับตัวนี้นะครับตัวกลาง ก็ลุงนิ่งครับกลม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 มาดูเลยครับ ตรงนี้นะครับ ตันว่าบนกอด สามครับตันว่า มองครับมาดูครับตัวนี้ครับตีเด็กครับมอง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 
มองเร็วมองเร็ว
มองมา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 มอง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 เออ
เร็ว มอง
มองมาดิ
เร็วเออ
เออ
มาเลย
เฮ้ย
เร็วว่ะ
ตัวนี้ครับตัวนี้ครับ
มันรองกับละพันเลยคือรองพันกับละพันเลย
ตัวไปครับโคกับโค
แมวแมวแมวโอ้ยโอ้ยเปียโอ้ โอ้ โอ้ นี่กับนี่ ไปไปไปเนี่ย ยังกับยัง เฮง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  เฮง เฮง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 ปั๊บนะ
เรียกไม่เอาเนาะ
ใช่ใช่ ใช่เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เอาครับไม่เอา ไม่มีครับไม่มี สีเขียวกับบัวสีเขียวนะ
ไรไปตู้วัด
ไม่เอา หนึ่งครับ
สองเร็ว
เขียวสีเขียวเขียวเขียว
เดียวครับ
กลมกับกลมกลม อึบอึบอึบอย่าดูด
เปิดมา
ตัวตายครับตัวตาย เรือมานี่
เร็วเร็ว เร็วหนึ่งสองเร็วสองเร็ว เร็วเร็ว เร็ว เร็ว
ไอ้เรือนะครับไอ้เรือ
เร็ว เฮ้ย เร็ว
นกข้องหมอนครับตัวฝั่งนู้นนะครับกรงเล็ก
ไม่ได้กินน้ำกัน
ต้องรีบต้องรีบ เฮ้ย ตามมาเม็ดครับ เม็ดครับเม็ดครับมองมองมองเลยย่าบันเรือครับ
ร่องโรคไม่หวานไม่หนูจังลง
ไอ้ยาซีนาได้ครับซีนาได้ครับวันนี้ครับ บรรยากาศครับเก็บนกแก้วครับมีคนจริงแล้วครับนี่ครับมองซื้อในราคาสามหมื่นหยวน
สร้างมันเอาสกปัดบาท
ดอก
สามตัวกี่ตัวครับกรรมการ เราเดียวไปได้ที่รถเลยครับ